โอ้โห แล้วเขาก็ได้พบกันโนหนึ่งของช่องฉันครับได้มาพบเจอกันสักที หลังจากที่ผ่านวอบแวบวนเวียนกันมานาน เรื่องนี้นี่คือได้การครับได้เลิกสักที ก็พี่มานอนแบบนี้เนี่ยนะจะให้ทำยังไงได้ น้องชายมันก็คือแบบโหดร้ายปลุกยังไงอะปลุกผิดวิธี ก็เล่นปลุกซะแบบนี้จะไม่ให้พี่ติดใจได้ไง เรื่องนี้อย่าเพิ่งกอไปไกลนะครับเพราะว่ากอไปนิดเดียวเนี่ยคือพลาด ก็ต้องขอขอบคุณสิ่งดีๆที่ยังอยู่นะครับไลน์69 แอปที่มีแต่สาวๆสวยๆนะครับมาอยู่รวมตัวกันแถมแอปตอนนี้นะนะครับก็ดังสุดๆด้วย ดูฟรีนะครับดาวน์โหลดฟรีสั่งได้ดังใจ หาไม่เจอไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ สวัสดีสวีดัตทุกคนกันด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย วันนี้เรากลับมาเจอครับโนหนึ่งทั้งคู่ ชุดไม่อยู่ครับวินาทีนี้ต้องให้ทั้งสองจริงๆ พร้อมกับฝากกดไลค์แบบนิ่งๆ ส่วนใครที่มาดูครั้งแรกจริงๆนะครับผมก็ฝากติดตามด้วย ช่องผมนี่คือแบบเรื่อยเปื่อยครับวันไหนเมื่อยเนี่ยก็ไม่ลง อย่า donate กันมาแบบงงๆนะครับพิมพ์ข้อความกันมาด้วยขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆนะครับที่คอมเมนต์กันมา คือผมอ่านหมดเลยนะฮะแต่ว่าลืมกดหัวใจ ก็ขอเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับเปิดเรื่องตอนเช้าณสถานที่ชนบทแห่งหนึ่งไม่ใช่ชนบทครับต่างจังหวัดละกันเราก็จะเห็นหนุ่มน้อยหน้าจืดคนนี้นั้นนะครับกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่คุณพ่อนะครับก็ได้เปิดมูลีมาดูบอกนั่งทำเบื่ออะไรล่ะลูกทำไมไม่ช่วยไปทำสวน ลูกก็บอกว่านี่มันหน้าร้อนนะพ่อปลูกอะไรตอนนี้เนี่ยนะมันก็ยังไม่ขึ้น แต่แล้วนะครับในช่วงกลางวันเนี่ยฝนก็ได้ตกอย่างปริศนาเลยทำให้พี่สาวในบ้านเนี่ยครับต้องเดินออกมาครับเก็บผ้าให้หมดในเรื่องจะมีตัวละครแค่3คนนะครับมีแค่พ่อแล้วก็ลูกชายลูกสาวเก็บไปได้แค่ราวๆครับ2-3ตัวตัวน้องเนี่ยก็ได้เอาลงมากางแล้วก็ได้เดินเข้าบ้านครับตัวน้องก็ได้ถามว่าพี่ครับมีสายชาร์จไหมผมใช้ iPhone พี่ก็บอกมีสิจ้าไหนโทรศัพท์ละเอามาให้พี่สิเดี๋ยวพี่เนี่ยนะจะชาร์จให้เองและด้วยวันนี้เองด้วยนะครับด้วยที่อากาศร้อนเองเนี่ยวันนี้ฝนมันก็ดันตกอากาศมันก็เลยชื้นครับทั้งคู่เนี่ยครับก็จะมีเหงื่อไหลออกนิดหน่อยคือในบ้านมันไม่มีลมหรือไงพี่สาวก็ได้ดื่มน้ำให้ไวเลยครับดับกระหายตอนกลืนลงไปครับน้องชายมันก็ได้มองเฮ้ยพี่กูเซ็กซี่เห็นเหงื่อพี่แบบนี้เนี่ยนะอะดรีนาลีนเนี่ยมันยิ่งพุ่งพล่านน้องชายนี่คือใจแตกไปเลยครับพร้อมกับมองอยู่นานโดยที่ไม่ถงไม่ถามเอมิจังกูเลยสักคำน้องชายก็มองจังเลยแบบมันจะนิ่มไหมเนี่ยแล้วจากนี้นะครับในขณะที่กำลังกินข้าวผมลืมบอกไปครับว่าตัวเอมิจังกับน้องชายเนี่ยมันเป็นลูกพี่ลูกน้องนะอยู่บ้านเดียวกันนะครับแต่ว่าแค่รั้วคนละหลังพ่อก็ได้มากระซิบทันควันบอกลูกรักคืนนี้ไปอาบน้ำบ้านอาได้ไหมคือว่าพ่อเนี่ยนะเผลอไปด้านถ่ายน้ำเนี่ยเรียบร้อยแล้วรีบไปอาบบ้านอาเลยนะลูกไม่งั้นนะถ้าเขาอาบเสร็จเนี่ยเขาจะถ่ายทิ้งเหมือนกันและจากนั้นนะครับหนังมันเนี่ยก็ได้ตัดภาพไปที่บ้านอาก็คือบ้านของเอมิจังเนี่ยแหละครับมันก็บอกขออาบน้ำหน่อยนะอาก็บอกรีบอาบเลยล่ะพออาบเสร็จแล้วนะอาก็จะอาบเหมือนกันและหลังจากนั้นนะครับพระเอกมันเนี่ยก็ได้อาบทันทีอาบนี่นะครับก็โคตรนานเลยแช่นานจริงๆและอาบเสร็จทีนี้นะครับตัวพระเอกเนี่ยก็ได้เปิดประตูแต่ในจังหวะที่เปิดออกมานะครับก็ได้สวนกับตัวเอมิจังเอมิจังก็ได้ตกใจพร้อมกับช็อกตามนั้นครับแล้วก็ได้วิ่งกลับไปที่ห้องทันทีและสาเหตุที่เอมิจังไม่รู้อะไรนี่นะครับก็เพราะว่าอาเนี่ยมันสลบไปแล้วดื่มเยอะครับจนเมาแหละตัดภาพไปต่อเลยนะแจ๊ในตอนดึกตกดึกเนี่ยครับพระเอกเนี่ยก็ไม่หลับไม่นอนอะดรีนาลีนมันสั่นคอนะครับแอบดูเอมิจังอาบน้ำแอบดูแบบโดยพลการนะครับตัวเอมิจังเนี่ยก็จับไม่ได้แล้วหนังก็ได้ตัดภาพไปในฉากต่อไปในช่วงบ่ายเนี่ยครับอากาศก็ร้อนมากร้อนในขณะที่ว่าทำอะไรไม่ได้ครับได้แค่นอนอย่างเดียวและที่น้องชายมันเข้ามาแบบเปรี้ยวๆนะครับก็คือสาเหตุเดียวเลยคือจะมาคืนสายชาร์จแต่ก็ยังไม่ได้คืนนะครับเพราะว่าเดินเข้ามาแล้วเนี่ยเห็นเอมิจังหลับอยู่ชุดที่ใส่ก็คืออย่างกับซีทูครับบางจริงๆน้องก็เลยวางโทรศัพท์ที่โต๊ะครับพร้อมกับนั่งลงไปแบบนิ่งๆเห็นพี่นอนแบบฟินๆก็ได้กินเวลามือไปโค ตรนานครับแล้วหนังก็ได้ตัดภาพไปฉากต่อไปครับในตกดึกของวันถัดมาในทางบ้านฝั่งผู้ชายก็ได้มาครับกะว่าจะกินเหล้ากับอาเฉยเลยตัวพระเอกก็ได้มาด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้พูดกับเอมิจังเพราะว่าตัวเอมิจังครับมันโมโหมากขนาดสบตาเนี่ยครับก็ยังโดนด่าเลยบอกว่าเรื่องเมื่อวานเนี่ยนะฉันจะไม่จบเฉยๆแต่ก็ไม่ต้องมาเคลียร์กันเลยและก็ไม่ต้องมาพูดกันด้วยน้องก็เลยอยากจะขอโทษด้วยครับก็เลยไปลูบหลังพี่แต่ว่าตัวเอมิจังเนี่ยครับคิดว่าน้องลวนลามเอมิจังก็เลยได้หันกลับไปด่าแบบสรรพนามไอ้สันขวานจะมาแตะตัวกูฉันกับแกเนี่ยนะมันไม่มีอะไรต้องพูดกันออกไปไกลๆหน้าฉันไม่งั้นฉันเนี่ยนะจะเรียกพ่อผู้ชายก็บอกเอ้ยไม่ต้องมาอ้างพ่อผมไม่แคร์แล้วก็ได้ทำกันแบบไม่แยแสครับต่อหน้าผู้ใหญ่ใช้เวลากันไปแค่จิ๊ดเดียวจริงๆตัดภาพกันไปแบบนิ่งๆครับของในเช้าวันถัดมาตัวเอมิจังก็ได้ตื่นขึ้นมาครับทำความสะอาดบ้านเหมือนเคยถูไปครับตรงช่วง terrace ของบ้านถูไปถูมาแล้วน้องก็ได้เดินมาหาครับบอกพี่ครับทำอะไรอยู่คือผมอยากจะพูดนะครับมันเป็นเรื่องของพี่แล้วก็เกี่ยวกับผมครับอยากจะเปิดใจคุยกับพี่ตรงๆพี่ก็เลยแบบตามนั้นนะครับผมแล้วก็ได้คุยกันตรงๆครับที่ห้องส่วนตัวปิดประตูดังแกรกพี่ก็หันมามองแบบรู้เลยครับว่ากูเนี่ยต้องโดนอะไรหันมามองหน้าน้องครับแล้วก็ถามว่าต้องการแบบนี้ใช่ไหมก็คือเหมือนเอมิจังรู้ใจครับก็ได้ดึงเสื้อขึ้นมาทันทีอย่างกับว่านะตอนนี้นะทั้งคู่เนี่ยครับติดใจกันก็เลยโดนไปแบบว่าสั้นครับกระสวยรวยกระช่องครับจากนั้นนะครับตัดภาพมาในวันรุ่งขึ้นตัวพ่อของเอมิจังกับพ่อพระเอกเนี่ยครับก็ได้มานั่งคุยกันคุยได้แค่แวบเดียวเท่านั้นนะครับตัวพระเอกมันก็อีกแล้วคือต้องบอกก่อนนะครับว่าหลังจากนี้มันจะมีฉากยิบยิบย่อยๆเยอะมากไม่ว่าจะในห้องน้ำห้องนู่นห้องนี่ตัดภาพไปทีก็คือฉากนี้ครับในขณะที่เอมิจังเนี่ยกำลังนอนน้องก็เห็นพี่สาวเนี่ยครับกำลังพักผ่อนพี่ก็ได้ลืมตามามองครับเอมิจังก็บอกเฮ้ยพักก่อนอย่าเพิ่งเข้ามานะคือณตอนนี้มันดึกแล้วอากาศก็ร้อนมากด้วยน้องก็บอกเฮ้ยพี่ไม่เป็นไรครับพี่ไม่ต้องลันทวยผมแค่อยากนอนด้วยไม่มีอะไรหรอกครับแล้วก็ได้ปิดประตูเข้ามาครับแบบเงียบๆเอมิจังก็มองครับแบบแน่ใจนะน้องก็ได้เดินเข้ามาครับแล้วหนังก็ได้กินเวลามือไปโคตรนานครับประมาณ1ชั่วโมงตัดภาพไปในวันรุ่งขึ้นครับนี่คือแฟนของเอมิจังนะที่ไปทำงานมาแต่งตัวนี่คือแบบว่ากูนึกว่าโดบิตะในเรื่องจริงแฟนก็ได้บอกว่าเฮ้ยวันนี้คิดถึงจริงๆเดี๋ยวขอกอดนิ่งๆหน่อยละกันนะคืนนี้แต่ไหนๆผมก็ถึงแล้วนี่ขอกอดเมียให้ชื่นใจหน่อยก็แล้วกันพอกอดไปได้เท่านั้นนะครับเอมิจังเนี่ยสะบัดอย่างแรงบอกเฮ้ยอากาศมันร้อนพร้อมกับพาออกไปข้างนอกครับบอกตอนนี้กำลังหงุดหงิดพอผู้ชายไปนะครับน้องก็ได้ถามว่ามีอะไรหรือเปล่าครับพีซพี่ก็ได้หันมาแบบมีอะไรอีกอ้าวน้องกูและหลังจากนี้ฉากที่คุ้นหูเนี่ยครับก็ได้กลับคืนมารอบนี้เอมิจังก็เปิดประเดิมเลยฮะแล้วหนังก็ตามนั้นเลยโดนฉลามแหวกหมีกินรีแหกขาหนุมานเล่นท่าอาขาแหวกหมีกินรีเห็นที่แหวกหมีไปถึงขาเทพบุตรสุก้าแหกขาไปถึงหมีหันไปมองแต่ละทีโอ้โหนี่หมีหรือขาและแล้วในวันต่อมานะครับตัวน้องก็ถูกส่งไปเรียนกลับมาอีกทีเนี่ยครับก็คงจะปิดเทอมหน้าตอนไปเนี่ยครับก็ไม่ได้บอกลาแล้วหนังมันก็ตัดจบแบบ happy ending ครับก็ได้จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป
น้องออยเองนะคะนะคะ วันนี้นะคะน้องออยนะคะจะมีแอปแอปหนึ่งมาแนะนำนะคะนะคะแอป
ที่รักขาที่รักขาอยู่นั่นแหละ
69ไลฟ์ใหม่ล่าสุด มาดูสาวไลฟ์สดสุดฮอตกันนะคะนะคะน่าจะเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังนะคะ มีให้ดูเพียบนะคะ มาแรงที่สุดในตอนนี้แล้วนะคะ ที่รักขาสั่งได้ดังใจดูฟรีดาวน์โหลดฟรีสมัครฟรีนะคะที่รักขาโปรมาแรงสำหรับวันนี้นะคะที่รักขาสมัครวันนี้รับไปเลยนะคะ50 เพชรนะคะที่รักขา add ไลน์ตามนี้เลยนะคะจิ้มลิงก์ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะ แล้วมาเจอกันนะคะ